ลิปสุดท้ายในการทำขนมเปี๊ยะแล้วนะคะเพื่อนๆ การอบเปี๊ยะจะอบด้วยกันสองรอบ ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราจะต้องใช้กระดาษในการคลุมหน้าขนมเปี๊ยะก่อน เพื่อไม่ให้ขนมเปี๊ยะแตกค่ะ รอบแรกในการอบนะคะ เราจะใช้ไฟบนกับไฟล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาอบเป็นเวลา สิบเจ็ด นาทีค่ะเมื่อครบ สิบเจ็ด นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาตัวของขนมเปี๊ยะเรามาทาหน้าด้วยไข่แดงค่ะตัวไข่แดงนะคะ สามารถทาได้ทั้งลูกหรือบางคนก็ทาเฉพาะหน้า การทาไข่แดงนะคะ จะทำให้ขนมเปี๊ยะของเราเงาและสวยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็อบต่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำขนมเปี๊ยะไปอบต่อค่ะ ใช้ไฟบนกับไฟล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ระยะเวลานะคะ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีถึง สิบเจ็ด นาทีค่ะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้กระดาษในการคลุมหน้าขนมเปี๊ยะแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักแบบนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ใครนะคะที่สงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าแป้งเปี๊ยะของเรานะคะ บางนุ่มกินกับไส้แล้วฟินมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากลองทำนะคะ เรามีแป้งสำหรับทำขนมเปี๊ยะและไส้สำหรับทำขนมเปี๊ยะ แอดไลน์ครูอันได้เลยนะคะ หรือใครนะคะอยากสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า